สวัสดีครับ Welcome to my team ครับ วันนี้จะเป็น session ของการแนะนำทีม ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ของผมเอง ผมแบงค์ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Manager นะครับอ่าเรามาเริ่มทำความรู้จักกับน้องในทีมเลย อันนี้คือน้องใหม่ล่าสุดของทีมเราครับ น้องนุ่มนิ่ม แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะ นุ่มนิ่มค่ะ ค่ะ
อ่ะ <laughs> โอเค อันนี้เป็นน้องใหม่ น้องอาจจะยังเขินๆอยู่มาครับคนต่อไปครับ อันนี้ครับน้องบอย ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ของทีมเรานี่เอง
สวัสดีครับ ชื่อบอยครับผมเป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer ครับ
ตอนนี้งานน้องบอยเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีทั้งเรื่องของการจัด Structure แล้วก็จัด Design System ของการดีไซน์ ยู เอ็กซ์ครับผม
เอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้ว่าเรามีงานเยอะโอเคต่อมาต่อมาครับมาพบกับน้องทีมคนต่อไปครับน้องแบงค์ครับแก่ที่สุดในทีมครับไม่ใช่อายุแก่สุดครับอายุงานแก่สุด
สวัสดีครับ แบงค์ครับ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ครับ
กำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลัง สั่งอาหารอยู่ครับ
อ๋อกำลังสั่งโอเคโอเคพี่ไม่รบกวนเวลาสั่งอาหารแล้วอ้าว ครับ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 นี่น้องปาครับน้องในทีมคนต่อไปครับอ่าแนะนำตัวหน่อย
ชื่อปาครับ อยู่ทีม ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer ครับ ตอนนี้ทำ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ของเว็บไซต์นะครับ เป็น WordPress Developer ครับผม
น้องมือหนึ่งเรื่องเว็บไซต์ research นะครับคนนี้ไว้ใจได้เลยครับผม
เพราะว่ามีอยู่คนเดียว
มีคนคนเดียว <laughs> มาพบน้องคนต่อไปนะครับคือน้องกวาง
ชื่อกวาค่ะ เป็นกราฟิก ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ค่ะ support ให้กับทำเว็บแล้วก็งานอื่นๆเป็นหลัก พูดถูกป่าวะ
<laughs> โอเคครับคนสุดท้ายครับในทีมเราคือน้องเมจิครับ WordPress Developer ครับ
ชื่อเมจินะคะ เป็น WordPress Developer แล้วก็รับผิดชอบในส่วน WordPress เว็บไซต์ของบริษัทค่ะ
โอเคครับนี่ก็คือสมาชิกของทีมนะครับซึ่งหลักๆแล้วทีมเราก็เป็นเรื่องการออกแบบแล้วก็วาง structure ของดีไซน์เว็บไซต์ต่างๆนะครับผม <laughs> อะไรนะลืมลืมเนื้อ <laughs> บรรยากาศการทำงานก็ทางทีมก็เน้นบรรยากาศทำงานแบบสบายๆเพราะว่าด้วยที่เป็นงานดีไซน์แล้วต้องใช้ความคิดที่มันไหลลื่นเนี่ยเราจะปล่อยให้น้องมีเวลาในการ relax ได้ใช้กิจกรรมในยามว่างร่วมกันเช่นตอนพักเที่ยงเนี่ยเราจะมีกิจกรรมนั่งเล่นเกมด้วยกันตอนกลางวันแล้วก็ coffee break ก็มานั่งคุยกันอะไรเล่นๆกันงานที่ทำส่วนใหญ่ก็ไม่พ้นกับการ brainstorm ทีมตาม job ของเราก็เราจะมีงานแล้วก็ร่วมกัน brainstorm ทีมกับน้องๆที่ทำงานร่วมกันเป็นชุดเนี่ยครับกิจกรรมยามว่างตอนเลิกงานเราก็จะมีไปตีแบดร่วมกันบ้างในบางครั้งหรือการกลับบ้านด้วยกันพร้อมกันจะแบ่งกันเดินกลับหรือว่านั่งซ้อนท้ายกันกลับไปสร้างความสัมพันธ์ร่วมกันในทีมรูปแบบเป็นประมาณนี้ครับ
แล้วพี่แบงค์มีวิธีดูแลลูกน้องในทีมยังไงบ้างอะคะ
รูปแบบการดูแลน้องนะครับก็ช่วงแรกๆเราจะมี partner หรือ buddy ในการคุยกันทำให้เขากลมกลืนไปกับงานจนเขาทำงานได้แบบสร้างความเชื่อมั่นให้กับทีมได้เนี่ยเราจะให้ความเชื่อใจเขาเป็นหลักเราจะให้เขาทำงานโดยที่เหมือนเขาเป็นเจ้าของงานเป็นคนนำงานเป็นส่วนช่วยให้เขาทำงานได้สำเร็จมากกว่า
แล้วพี่แบงค์อะค่ะถ้าเกิดว่ามีน้องใหม่เข้ามาเนี่ยพี่แบงค์คาดหวังน้อง ไว้ยังไงบ้างคะ
อยากได้น้องจริง ๆ ก็คืออยากได้คนที่แบบกล้าถามกล้าแสดงออกกล้าออกความเห็นเชื่อมั่นในทีมอันนี้คือสิ่งที่ต้องการจากน้องใหม่ที่จะเข้ามาครับผม
อันนี้ถามลูกน้องในทีมของพี่แบงค์ดีกว่าว่าอยู่แบบในทีม ยู เอ็กซ์ ยู ไอ แล้วเป็นยังไงบ้าง
เริ่มจากใครดีครับนี่ไงใกล้ๆบรรยากาศภายในทีมก็ด้วยความที่มันนั่งอยู่ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าจะคุยกันเล่นกันอย่างเงี้ยมันก็สะดวกง่ายต่อกันแล้ว brainstorm ได้ดีอย่างที่พี่แบงค์บอกเวลาเราทำงานเราก็ต้อง brainstorm ด้วยกันเวลาเราเล่นเราเล่นด้วยกันมันทำให้เรามีความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยกันหมดทำงานก็สบายครับสบายมากสบายเกินไปแล้ว
นี่คุณคุยกับใครครับเนี่ย
โอ้ผมคุยกับกล้อง
อ๋อจริงๆแล้วก็ก็เป็นทีมที่สนุกครับ มีทั้งสาระความรู้แล้วก็ความสนุกอยู่ในที่เดียวกัน การสื่อสารกับหัวหน้าทีมนี่คือเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องตกใจ เพราะว่าเขาเหมือนพี่ชายเราคนพี่ชายที่รักเรามากครับ แล้วก็ฮะ
จะเศร้าไหม
อ๋อ แล้วก็การทำงานปกติแล้วทางทีมก็จะทุ่มเทให้กับการทำงานอยู่แล้ว แปดสิบ ยี่สิบ ตลอดครับ
อ๋อทำงาน แปดสิบ
เล่น แปดสิบ ครับ พี่ผมรอช็อตนี้อยู่เลย ก็โดยรวมแล้วสนุกครับ เป็นทีมที่ happy แล้วก็ทุกคน friendly สนุกสนานกันมากครับ
อ่าบรรยากาศการทำงานก็สบายค่ะ ไม่ได้เครียดเป็นกันเองในทีมค่ะ
ค่ะ บรรยากาศในทีมก็สบายๆค่ะ มีปัญหาอะไรก็ไปถามคนในทีมได้ หรือว่าขอ feedback คนในทีมได้ค่ะประมาณนี้
บรรยากาศในทีมอะครับ ก็รู้สึกว่ามาทำงานแล้วก็รู้สึกเหมือนเรามารวมตัวกันทำการบ้าน หรือว่ามารวมตัวกันทำอะไรบางอย่างให้มันสำเร็จ โดยที่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเรามาทำงานแบบราชการหรือว่ามาต้องตั้งใจทำงานแล้วก็ซีเรียสนะครับ รู้สึกสบายๆได้ครับพี่
อย่างภาษาอังกฤษนี่ได้ไหมพี่ เชิญต่อไปเลย
ครับผม
โยนทิ้งเฉย
โอเคครับสำหรับน้องนุ่มนิ่มจะเป็นการเริ่มงานวันแรกของน้องนะครับ อาจจะน้องยังไม่รู้กับบรรยากาศของทีมเท่าไหร่แต่จะถามว่าการที่น้องตัดสินใจเลือกเข้าร่วมทีมกับเราเนี่ยความรู้สึกที่น้องนุ่มนิ่มได้เลือกเนี่ยเป็นยังไงครับผม
ค่ะความรู้สึกแรกนะคะ ดีค่ะพี่ๆเป็นกันเองแล้วก็พูดคุยง่ายค่ะก็เนี่ยแหละค่ะ
ครับผมก็ถ้าเกิดภาพรวมของทีมไม่มีอะไรมากครับ มีแต่รอยยิ้มให้กันนะครับ ไม่มีการบึ้งตึงใส่กัน รูปแบบของทีมของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่บริษัทนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้พี่แบงค์ลองพูดต้อนรับพนักงานใหม่ที่จะมาเริ่มงานในวันนี้หน่อยค่ะ
อันดับแรกก็ต้องขอบคุณน้องที่เลือกทำงานร่วมกับทีมนะครับ ทีมที่ไม่มีอะไรให้มากก็จะให้ทุกอย่างที่พี่มี แล้วก็ทุกอย่างที่ทีมมีและที่สำคัญคือพี่ให้โอกาสให้ทำในสิ่งที่อยากทำแล้วก็สิ่งที่น้องจะทำให้ตัวเองเนี่ยพิสูจน์ตัวตนได้ในทีมครับ
เดี๋ยวขอเป็นภาพรวมที่ต้อนรับนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาอยากได้เฮ่ๆ
อยากได้แบบ welcome แล้วก็เฮ้อย่างนี้ก็ได้ค่ะหรือว่า
เอาเป็นยินดีต้อนรับแล้วกัน นับให้ด้วยแล้วกัน
ยังไม่เซ
เยใช่มาสิจะบ้ากันละมา
สามสองหนึ่ง
เย้ อะไรนะเฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
กำลังช็อตอยู่
ของป้าถ้าส่งไปก็จะต้องยืนขึ้น
สามสองหนึ่ง
เฮ้ยินดีต้อนรับนะครับ โอ้โห เอาเอาเที่ยวเที่ยว อิราชัยมาเซ
ยาวกว่าเดิมอีก
สามสอง
ยินดีต้อนรับนะครับ
เสียงอ่อยเฉย
เฮ้ย อ่ะได้ได้มาใหม่มา
สามสองหนึ่ง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมครับผม